ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้จะมารีวิวสิ่งนี้ให้ดูเลยค่ะ อันนี้นะคะมันเรียกว่า Preacta นั่นเองค่ะ เป็นอาหารเสริม แต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นอาหารเสริม เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราสามารถกินสิ่งนี้แทนอาหารเย็นได้เลย เรียกว่าเป็น fiber dinner นั่นเองนะคะ
คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ กินข้าวตอนเย็นแล้วท้องป่องเวอร์ ตื่นเช้ามาวันถัดไปแล้วอู้หูนึกว่าคนอ้วนที่ไหน หรือคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ อึสไม่ออกเลย รู้สึกว่าท้องผูกยังไงก็ไม่รู้ สาม วัน เจ็ด วันแล้ว ท้องก็ยังไม่รับการขับถ่าย ท้องก็ป่องเหมือนคนท้องมาแล้วสามเดือน
ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้นี่คือคำตอบของคุณเลยค่ะ เพราะว่า Preacta เนี่ยกินแล้วอู้หูขับถ่ายง่ายเวอร์คือพูดเลยนะคะว่ากินอันนี้ปุ๊บอะตอนกลางคืน พอเช้ารุ่งขึ้นตื่นมา
รู้เรื่องแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นสายแข็งมาจากไหน รับรองว่าได้พบกับจุดจบสายแข็งแน่นอนค่ะ
พอเขาบอกเลยนะว่าหลังจากนี้ไปอ่ะแปดถึงสิบสองชั่วโมงอ่ะคุณจะต้องเข้าห้องน้ำอย่างแน่นอนมีการขับถ่ายอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งดิฉันนั้นได้รับการลองมากับตัวแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็จริงอ่ะคืออันนี้ขอบอกเลยละกันว่าถ้าเกิดว่าใครจะกิน Preacta นะเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะถ้าเกิดว่ามีนัดประชุมด่วนสัมภาษณ์งานสอบอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปกิน กินในวันที่แบบเช้าวันรุ่งขึ้นเราพอจะมีเวลาไปเข้าห้องน้ำเพราะมันจะรู้เรื่องจริงค่ะคุณ คือมันจะไม่ได้ปวดท้องเหมือนท้องเสียนะ แต่มันจะรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยมันมาละอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คนเราก็มีความเขินๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบปกติเนาะทุกคนจะต้องมีการแบบขับถ่ายกันบ้างอะเนาะเข้าเรื่องการรีวิวนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นการบอกคร่าวๆแล้วว่าเอ้ย Preacta กินแล้วมันแบบอุสง่ายสบายตุสนะคะ
ลูกพี่มึงชาร์จกูนานเกินไป
แต่ว่าหลักการของมันจริง ๆ แล้วว่านางคือบอกว่าเด้งเป็น fiber dinner ก็คือว่าเราสามารถกินอันนี้เนี่ยทดแทนมื้อเย็นได้เลย เขาบอกว่าสำหรับใครที่แบบอยากจะดีท็อกซ์อะคือแบบก็ไม่ต้องไปกินอาหารเยอะเราก็กินอาหารที่แบบน้อยๆบ้างก็ได้ มันก็แบบร่างกายเราอะ